ไปไปแล้วโอเค จัดไปก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นี่น้อยแคบหมู วันนี้เฮียฉลอง ใจเย็นใจเย็นน้อย
หมดที่ไหนคุณพี่ฟ้า เอาพวกไม่ต้องหาก็มาพวกแกะเนาะ
หมอนี่มาหาไป แกไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลย
แสดงว่ายังมีค้างอยู่เนาะ
ตอนหลังจะจัดหมูจุ่มหมูกระทะ หมูทุกอย่าง
ไม่ได้มองมันจุ่มด้วยเดี๋ยวมา นั่นก็ก็ปลอกมาดูห้า
ก๋วยเตี๋ยว เอฟ ซี มันขอมาเยอะละ วันนี้จัดให้ เอฟ ซี เจ๊
เอฟ ซี ขอมาเยอะ
อยากโปรโมทให้ส้มก็ได้อยู่
ได้อยู่
กิโล
ขอไหม
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไม่ใช่บันทึกไว้ เพราะว่า เอฟ ซี มันขอมาเยอะไง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไม่หมดไม่ต้องคลุกหมดนะหมูอ่ะ หมดนะ ไม่แค่นี้เหรอ
แค่เนี้ย คุณงานเจ๊แต่ละคนดูเถอะ
ยักษ์ทั้งนั้น ยักษ์ต้มในแบบนี้
ยักษ์ทั้งนั้น
แล้วล้างตรงนี้เลยนะ
โอ้ยขาดจอนว่ะ
โอ้ของโหง่ายเกิน
ไม่หรอวัดได้ยังเล่าวัดได้ ไม่ห้อยดักต้มแซ่บอีกเขาขอตีมาทางไปเปิดกระดึกเงาหนักตุโลแต่อันนี้
ขอเวลาสิบนาที จัดไป โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
จะรีบกันไปไหนเนี่ย
จัดไปที่ขอนะ เอฟ ซี ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เราค่อยจับนะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก พิเศษ
ต้องจับก่อนว่าจำได้ว่าได้ของใคร
ได้
โอ้สั่งเส้นเล็กมันได้เส้นใหญ่ว่ะ
กระทะย่างเนยก็มีอ่ะอยู่ไหนอ่ะไอ้เหล็กอ่ะ
โอ้ได้ไปกินละก๋วยเตี๋ยว
ต้อง
ตามสั่งตามสั่ง เอฟ ซี สั่งมา
เอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันมีแต่อย่างเงี้ย
จัดไปนะ เอฟ ซี
เอาหมูจุ่มไป
ก๋วยเตี๋ยว
ที่ไหนที่ไหน
วันนี้เสน้อย ขออนุญาต
หม้ออยู่ไหน
ถอนคำพูดด้วย
หาได้อันเดียวเลย หม้อแต่มันมีเยอะแยะแต่ไม่รู้มันเก็บไว้ตรงไหนก็น่าต้องถาม เขาไม่ได้เป็นคนเก็บลูก
แน่ๆตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะ
เอาตะแก๊สตะแก๊สมันมีคนเก็บ
แค่ข้างหลังนี่ยังมี
หม้อในครัวเนี่ยหม้อใน
ต้องต้องสาม เราโอ้ยเราเลยแต่น้องเราเอาล่อ
โทรมาทำเหี้ยอะไรอ่ะเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
อืมไม่ต้องรับมัน ไรเสือ
เราอันไหนเนี่ยแล้ว
ของแต่น้อย
จุบ
ไอ้หม้อชาบูที่มันเป็นสองที่อะอยู่ตรงไหนบ้างวะ ที่เดียวก็ได้
จัดไป ก๋วยเตี๋ยวไอ้พี่น้อย ก๋วยเตี๋ยวเมืองฝางนี่ จัดเจนหรือเปล่า แคบหมู นี่ อืม
แค่อันเดียวพอ
ร้านเราร้านเราวันนี้ฉลองปีใหม่
เติร์ด อ๋อมาแล้ว ก่อนขาย ขายชาบูอ่ะมันเป็นร้อย ล้างก่อน
อ่า
เอาแบบอันเดียวเลย
แซ่บแซ่บ
ไม่ต้องสองช่องก็น้ำเดียวมีสองน้ำที่ไหนอ่ะ
สองอย่างไง
จะเอาพอแล้วก็เอา
สองอย่างนะน้ำก็น้ำเดียวเท่านั้นแหละน้ำหมูต้ม
ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น งานเรายังไม่เสร็จ เจาะอย่างเดียว
ตูนมาหาเจอป่ะ
โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นอดกินเลย แพ้กุ้งแพ้หอยไปแล้ว
เอ้า
รอบเช้าแพ้รอบเช้าเมาคนแล้ว
เอาของแต้ งามก็
สุดยอด งามก็ ของแท้
อันนี้ของขวัญของของแต้เนอะทำด้วยใจนะ นี่ดูดีๆนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
แยกภาพด้วยนะ ข้างใน มันมีของแท้
อันนี้ของหนูนะคะ โทรศัพท์นะคะ นี่นะ
โอเค
ส่วนอันนี้ AirPad นะคะ AirPad AirPad ค่ะ อันนี้ เหล้าแดงเด้อดูกองยาวขนาดนี้นะคะเหล้าแดงสองขวดนะเจ้า สนใจก็มากินกันเด้อ
ยินดีต้อนรับปีใหม่นะครับ
อันนี้นะคะ แบรนด์ค่ะรังนกถ้ากินแล้วมีกำลัง นี่นะคะ
โชว์หน้าหน่อยอ่ะ
อันนี้คือเพชรแหวนเพชรเด้อ
งมลงหน่อยเนาะ
สนใจก็มา
ที่เจ้า
อ่ะจุดโฆษณาหนึ่ง กินกินก๋วยเตี๋ยว
ชัดเจนไหม เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้จัด
เบียร์มาไหน
จัดธรรมดาไปหน่อย
เดี๋ยวมา
ว่ากันเนาะ
เดี๋ยวมาเนาะ
เก่งใจไปหน่อยคนมันนักขนาด
กูแดกหมูกระทะเมื่อคืนแล้วกูต้องแดกอย่างนี้
อ่ะเอาเอานะนี่
พลทหารบก ต้องกินอย่างนี้แหละ นะ เด็กๆ เอฟ ซี ที่เป็นเด็กๆหรือว่าเป็นรุ่นพี่ก็แล้วแต่ เคยผ่านไหม การทหารบกอ่ะ
ยาวๆอ่ะ
เนี่ยมันต้องกินอย่างนี้
这为啥得五弄弄啊？啊，ใช่เต้าแม่หาอู่นอนหน่อย
เจ๊ไม่เอาปากกาไม่ติดมา
ชีวิตเกิดมามันต้องผ่านได้แหละเรื่องนะ
เมื่อบอก
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ร้ายหรือดี
กินละ
อ่าเอาไป คนเราไม่เคยผ่านนะ
ที่เราได้อยาก
ทุกอย่างปัญหาที่มันเจอมาในชีวิตเนี่ย ถ้าไม่เคยผ่านนะถ้ามันมาเจอกับตัวเองเนี่ย มันไม่รู้สึก พูดไม่เป็นเว้ย
ไอ้กล่องอยากอันนี้ก็รอดปะ
แต่เข้าใจอยู่ เข้าใจกินอย่างเดียวแดกอย่างเดียวเนี่ย อืม
บ้าแดงเลยบ้า
มันก็บ่ายได้วะสำหรับ
เรื่องรบการ อย่างนี้เนี่ย มีปัญหา
อาจจะกระดาษนะ
ราบมันมี
ขอจ้างจ้อนขอจ้าง
เสียแล้ววะ
น่าจะถูก เหมาะเก้
สอบมาค่ะได้ไหม
ซ่อมขอจ้าง
แถวเหมือนเลยยะ
ซ่อมขอจ้างได้ละ
ป้าสยาโยเอ๋
หลงลุกลุกลุก
ลูกลูกไปโยกไปหนู ใหญ่ฮะพวกมัน
มันเป็นอกอ่ะ
ต้องหั่นไม่งั้นก็อบ
อบชิ้นใหญ่อะ
อ๋อไม่ใช่ ไอ้ต่อมันสั่งให้เจ๊ซื้อ
ยังไม่ได้ทำเลยก็เก็บไว้ให้ต่อนะ
เจ๊โปรโมทให้หน่อย
ฮะหมดอะไรอ่ะ
วันนี้เจ๊เลี้ยงปีใหม่วันที่หนึ่ง ใช่ไหม
อันนี้เอาผสม
สามสิบเอ็ด
ไปอิ่ม
อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี
ส้มส้ม ใครอยากได้
ใครอยากได้สั่งได้นะคะ
ทักมาได้
นี่
ในเพจร้านเรา
ในเพจร้านเรา
เบอร์โทร
เบอร์โทรมา
รอโอกาสหน้า เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย
เอฟ ซี ทุกคนนะ ฝากติดตามด้วยนะ
เก็บเลย
ช่อง YouTube อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok
ใช่ มันมีถุงที่ที่ไม่เป็น
ไม่เป็นชิ้น
โอเค ฝากด้วย
กันแล้ว
ขอให้มีรายได้เสริม จะได้จัดให้เต็มที่นะ เอฟ ซี โอเค จัดไป
อาจจะว่าแต่ อาจจะก่อละ
ใส่อ่ะ